ทุกคนเชื่อเรื่องอำนาจแห่งเงินไหมครับ วันนี้ผมจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าอำนาจแห่งเงินมันน่ากลัวยังไง ไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 555 ใน ID ของจานน็อตสุดเท่สุดตึงสุดโหดสุดสุดๆของเรานั่นเองนะทุกคนนะ วันนี้นะครับผมจะพามาเปิดพลัง ID จานน็อต คือนะดูที่ระดับพลังทุกคน ตอนนี้พี่หนวดนะผมที่เป็นคนซื้อ ID ต่อจากน้องปาร์คนะอันนี้คือพี่หนวดคนที่ซื้อ ID ต่อจากน้องปาร์คนะครับผมได้ทำการยืนอันดับ1นะทุกคนนะแล้วเขาได้ทำการออกกิวเราไปด้วยไง ประเด็นนี้คือเจ็บใจจริงๆนะคือซื้อ ID เสร็จปุ๊บแล้วออกจากกิวเราไปด้วยนะทุกคนนะพามาดูอันดับก่อนนะผมอันดับ1ก็เป็นพี่หนวดนะผมอันดับ2ก็เป็นน้องแจ๊บครับผมที่ยังอยู่ในกิวเรานะทุกคนนะผมบอกเลยว่าน้องแจ๊บกักของมาเยอะมากและอันดับ3ก็เป็นคุณจอนนะครับผมที่ยังอยู่ในกิวเรานะทุกคนนะและอันดับ4ก็เป็นไม่พูดอันดับ4ว่ะเพราะเราไม่ใช่อันดับ4ไงคือเรากักนานแล้วไง อ่ะพูดถึงอันดับ5ผมเป็นลาเชนคุงครับผมคนนี้ก็จัดสดทุกตัวนะอันดับ6ก็เป็นพี่ MOPM นะผมเล่นอยู่ในกิว55ตลอดไปของพี่กี้นะครับผมอันดับ7ก็เป็นคุณเจนะครับผมและอันดับ8ก็เป็นลิมันลุก็คือน้องบาสของเรานะเติมไฟให้น้องมาหน่อยนะอย่าให้น้องมันขาย ID ผมบอกเลยว่าน้องมันโดนกดราคานะแต่คือของดองใน ID น้องมันเยอะมากๆนะครับผมอันดับ9ก็เป็น CS3RE 21นะครับผมก็เป็นอันดับ9ในกิวพิกกี้ครับผมอันดับ10ก็เป็นคารุมะนะทุกคนนะอันดับ11เป็นลุงป๊อกครับผมสายฟรีอันดับ1แล้วกันคลิปนี้นะเพราะว่าแซงคุณจารุกิจมานะมาดูกันทุกคน
ก่อนไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมขอฝากกล่องสุ่มลูกแก้วซอมบี้แมนเซิร์ฟเวอร์ 557 ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับผมได้ทำการเปิดกล่องสุ่มเว็บผมนะผมขึ้นรูปไปดูนี่นะครับผมแล้วก็ขอฝากสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest และซื้อหาเกม One Punch Man The Strongest ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม RoV หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ TCC Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมมาบอกนะก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมี2ระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้น10 บาทนะผม10 บาทเท่านั้นทุกคน
ของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของรางวัลระดับแพลตินัมครับทุกคน25 บาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของรางวัลแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมบอกเลยและอันนี้ก็คือ ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ID 15 บาทนะสามารถไปเปิดได้เกวินราคา 800 900 ขายกันได้ทุกคนในคุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะ ทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัด1บัญชีต่อ1โค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
15เป็นคุณจรุกิจนะและอันดับ16ก็เป็นมิฮารุของเรานะผมเอ้ยผมสลับอีกแล้วมิฮารุเอ้ามิฮารุ ล่วงเหรอเนี่ยมิฮารุล่วงเฉยเลย มิฮารุล่วงเฉยเลย แล้วลิมารุขึ้นมาแซงเฉยช็อตนี้ ลิมารุขึ้นมาแซงเฉยแล้วก็เป็นจาน55ครับผมก็เป็นตัวบั๊กอีกตัวนึงนะที่อาจจะหมกอะไรไว้อยู่นะครับผม ส่วนพาดานจานน็อตก็อยู่ที่5นะผมอย่างที่ผมเคยบอกนะตื่นสายครับผมระดับจานนะ ตัวละครสุดแกร่งก็อยู่ที่1ครับผมเป็นซูเปอร์ดักชาย 250,000 damage เอ้ย250,000นะพลังนะ ส่วนกิวแน่นอนผมเป็นกิวอันดับ1นะครับผม คือตึงอยู่แล้วกิวเรามันตึงอยู่แล้วนะทุกคน โอเคพาไปเปิดพลังกันแล้วกันทุกคน ทุกคนคิดเอานะเซิร์ฟเวอร์นี้เปิดมาประมาณ15วัน 14-15 วันเนี่ยผมก็ไม่นับนะ แต่จานน็อตพลัง1ล้านแล้ว เฮ้ย เบอร์ไปเปล่าไม่เชื่อไม่เชื่อกันนะสิไป ไม่เชื่อก็ต้องทำให้พวกเองมันดู ว่าจานน็อตพลัง1ล้านจริง คือพวกเองมันไม่เชื่อไงพวกเองมันลันตาแบงพี่ไง โอ้ย โอ้ยทุกคน ขออนุญาตกันนั้นนะขออนุญาตใช้ขออนุญาตแฮกไอดีจานน็อตนะครับผม นี่เราก๊อปชื่อกัน ขออนุญาตแฮกไอดีจานน็อตนะครับผม หัดลอกก่อนปึ๊บ เต่าเชตึงไหม นี่ เต่าเช ตึงเต่าเช เต่าเช เอ้ยเหี้ยเต่าเชเฉยละ นี่ผมขออนุญาตแฮกนะ เอ้ามีคนใช้ชื่อกูไปแล้วน้องชายเอ้ย แม่งเอ้ยสภาพ เต่าเชบิดคมนี่เต่าเชบิดคม เต่าเชบิดคมทุกคน บิดคม บิดคมครับผมนี่เต่าเชบิดคมปึ๊บนี่เราขอแฮกไอดีจานน็อตครับผมแล้วเราแคป สักทีแล้วเราเปลี่ยนชื่อคืน แค่นี้แหละที่ผมต้องการนะแล้วเราจะไปขิงในกลุ่มวันพันแมนนะผมเฮ้ยว่าเซิร์ฟเปิดแป๊บเดียวพลัง15ล้านแล้วขออนุญาตใช้เพชรจานน็อต200เพชรนะครับผม รับคืนมาให้โอเคก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนนะเปิดพลัง1ล้านแล้วเฮ้ยคือมันตึงไปเปล่าทุกคน คือเซิร์ฟเปิดประมาณ15 วันแล้วกันผมตี15 วันนะเพราะผมก็ไม่ได้นับวันนะผมก็พลัง15 ล้านไปที่ร้อยนะผมมาพาดูใน
あなたの意見が聞きたいな。
ไอดีจานน็อตนะประกอบด้วยอะไรบ้างพี่ดำซุปเปอร์ดักชายผม4ดาวเหลือง2ดาวม่วงไปดูของกันนะผมไอเทมเฉพาะ3ดาวจะเฉพาะ3ดาวผมส่วนของก็ แสบตาจริงๆทุกคน HP HP เปอร์เซ็นต์2ชิ้นนะผมแล้ว HP HP เปอร์เซ็นต์อีก1ชิ้นนะเป็นสีฟ้านะและ HP อัตรา damage อีก1ชิ้นนะผม
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ต่อไปเป็นโกเคสึโอ้โหของทองทุกคนมันแสบตาแสบตูดจริงๆนะทุกคนนะช็อตนี้นะและไอเทมเฉพาะ2ดาวนะผมเพราะว่ายังไม่มีตู้คีบมานะถ้าตู้คีบมาน่าจะได้เห็นไอเทมเฉพาะโกเคสึ3ดาวแน่นอนครับผมและเหมือนจานน็อตจะจัดเป็นพูริพิเอยพูริพิรุเอยทุยพูริซันเนอร์ด้วยนะผมเป็นเอเทนาบวกที่ลงวงล้อทุกคนนั้นรอติดตามมันได้เลยนะครับผม แล้วก็ไอเทมเฉพาะ3ดาวทุกคน ตัวต่อไปเป็นซอมบี้แมนครับผม 3ดาวเหลือง 1 ดาวม่วงนะครับผมก็ไอเทมเฉพาะจัดไปเลยครับผม1ดาว
こいつら協調性なさそうだ。
<laughs> ตามเฉพาะ1ดาวผมแล้วก็ของเน้นเป็นความไวสุดๆทุกคนนะความไวทุกชิ้นนะครับผมมาดูไม่ผมไม่เปิดความเร็วนะเพราะว่ามันกักกันนะผมความเร็วในเซิร์ฟนี้นะต่อไปให้ผมเป็นฟูบุกิครับผมเป็น4ดาวเหลือง1ดาวม่วงครับผมไอเทมเฉพาะ3ดาวแน่นอนตามเฉพาะ1ดาวผมส่วนของก็เน้นเป็นเอาพลังไว้ก่อนนะครับผมส่วนต่อไปผม
ほんと、私がいないとダメね。
この俺にでかい態度さえ取らなければ
เป็นโซนิกครับผมก็เป็น 4 ดาวเหลือง2ดาวม่วงแล้วก็ใกล้จะ5ดาวแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะเซิร์ฟเปิดไปถึงเดือนโซนิกจะ5ดาวแล้วทุกคน
見逃してやってもよかったんだがな。
เวอร์ไปเป้า มาดูของครับผม ของก็เน้นเป็นพลังไว้ก่อนนะครับผมส่วนไอเทมเฉพาะ1ดาวเฉพาะ1ดาวครับผมตัวท้ายผมเป็นเกลลิ่งใจเกเรครับผมก็3ดาวเหลือง1 ดาวม่วงครับผมส่วนไอเทมเฉพาะ 2ดาวแต่เฉพาะ1ดาวนะครับผมดูก่อนทำ3ดาวได้ปะไม่ได้นะเพราะจานเราไม่จัดนะครับผมแค่นี้ก็โกงไปแล้วไม่ต้องจัดละจานดูของทองนะทุกคนของทองคือสวยมากๆนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็เป็นปู่บอมครับผมจักรพรรดิเด็กนะ
この世界の支配者になる。人間を超越した怪人として。
何それ、くだら。
ทุกคนนะ คือตึงๆนะมาดูของดองมาดูของดองทุกคน
趣味でヒーロー。
ผมพาไปดูของดองในดีจานนนะ คือยังเหลือเปิดตอนเวล70อีกนะครับผมสำหรับของทองนะทุกคนนะแล้วก็ตั๋วดำเปิดไปหมดหรือยังตั๋วดำเปิดไปหมดหรือยัง เรียบร้อยทุกคนตั๋วดำคือเกลี้ยงในดีจานนนะผมขอไอ้นี่ก่อน
あなたの意見が聞きたいな。
ไป
今日の目的。
こいつら
ほん。
นี่ครับผม
協調性なさそうだな。
ไปครับผม เรียบร้อยครับผม แล้วก็นี่ครับผม ตัวเหลืองครับผม ไปครับผมตัวเหลืองเปิดไปเลย คลิปก่อนหน้าผมเปิดตัวเหลืองได้สีทองในดีจานนนะทุกคนมาดูคลิปนี้แล้วกัน จะได้สีทองหรือเปล่าปึ๊บแอครอแอครอผมแอครอ โอ้โหอย่างว่าแต่ทองเลยมึงม่วงยังไม่มาเลยไอเวน ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะใน ID ของจานน็อตสุดเท่สุดตึงสุดอันตรายของเราแล้วผมก็เป็น1ล้านคนแรกของเซิร์ฟเวอร์55ที่ผมบอกว่าไวมากๆนะทุกคนนะไวแบบไวมากๆจริงๆนะเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยทุกคนคนเล่นเยอะมากๆจริงๆนะดูดิยังเหลือ25สายอ่ะคือคนเล่นเยอะมากๆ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 จริงๆนะทุกคนนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมกันด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งนะทุกคนนะสำหรับใครที่คลิปมันไม่แจ้งเตือนผมแนะนำให้กด unsub แล้วกด sub ใหม่นะผมเพื่อมันจะได้เปิดการแจ้งเตือนและเปิดการมองเห็นในช่องผมให้ทุกคนได้รับรู้กันด้วยนะครับผมก็ฝากกันหน่อยนะทุกคนนะทะยานสู่ 10,000 subscribe ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ